วันนี้เองเนี่ยทางทีมข่าวช่องแปดเราไปแกะรอยเรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกว่ากลุ่มเพื่อนบ้านเนี่ยคุณผู้ชมครับที่เขาอยู่ในจุดที่มีการสังหาร อย่างคุณสมใจเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณสมใจเองเนี่ยเขาก็เล่าให้ทางทีมข่าวช่องแปดฟังโดยคุณสมใจเนี่ยบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะ เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ค่ะ
เราก็เลยถามบอกแล้วทำไมเมียนมาต้องมาอยู่ที่นี่ เขาก็บอกว่าที่เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันก็จะมีพวกแรงงานเนี่ยเข้าๆออกๆที่ตึกเป็นประจำเดี๋ยวทีมงานลองเปลี่ยนภาพขวามือเป็นภาพตึกหน่อยสิฮะที่เกิดเหตุอ่ะเอาภาพจริงมาให้คนดูเขาได้เห็นหน่อยดิที่ตึก โดยตึกแห่งนี้คุณผู้ชมครับมันมีสามชั้น เบื้องต้นเนี่ยเราก็ถามคุณสมใจว่า ลักษณะข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคุณสมใจเนี่ยฮะอันนี้เขาปิดหมดแล้วนะฮะล่าสุดเพราะเราเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ลักษณะสามชั้นเราก็เพิ่งทราบว่าซันดาราเวลเนี่ยเวลาเขารับแรงงานมาเนี่ยก่อนที่เขาจะกระจายส่งต่อเขาจะเอาขังเอาไว้ด้วย แต่ก็ยังไม่มีคำตอบว่าทำไมต้องเลือกคนแก่สุดเพื่อไปฆ่า คุณผู้ชมดูผังที่เราทำให้ดูฮะ ชั้นที่หนึ่งจะเป็นจุดขังแรงงานที่มาถึงก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
และชั้นที่สองคือจุดที่
เป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำซึ่งจะเป็นจุดสังหารด้วยค่ะ
อืม
ค่ะส่วนจุดที่แช่เป็นตู้แช่ศพก็อยู่ห้องนอนติดกับชั้นสองด้วยเหมือนกันค่ะ
คือกำลังจะบอกว่าชั้นสองคือจุดฆ่า
อืม
แล้วถ้าเทียบกันนะฮะ จากลักษณะชั้นสองมันจะเป็นยังไงเพราะชาวบ้านเนี่ยตึกแถวมันจะคล้ายๆกัน
อืม ใช่
ชาวบ้านเนี่ยอย่างป้าสมใจเนี่ยแกก็เลยเล่าให้เราฟังบอกว่าอ๋อถ้าดูจากลักษณะผังชั้นสองจุดที่สังหารจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมครับ มันจะมีการแบ่งเอาไว้ก็คือมันจะมีห้องนอนด้วย
อืม
แล้วบังเอิญว่า ในห้องนอนเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาไปเจอไอ้เลื่อยแบบเลื่อยเขาเรียกไปอะไรนะ
ด้วยไฟฟ้า
ไม่ใช่ครับผมขออภัยผมจำสรรพนามเลื่อยเรียกเป็นอะไรอันตัวหรืออะไรไม่รู้
ค่ะ
ขออภัยนะฮะลืมจริงๆเลื่อยหนึ่งเครื่อง
อ่า
พอไปเจอเลื่อยหนึ่งเครื่องตกอยู่ที่ในห้องนอน คุณผู้ชมฮะแสดงว่าชั้นนี้มันหั่นมันหั่นมันเลื่อยแล้วตู้เย็นมันก็ขนขึ้นไปอยู่ชั้นเดียวกันไอ้ตู้แช่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ ป้าสนใจก็ยังบอกเลยนะครับ บอกโอ้ยทำไมเองมาฆ่ากันแถวนี้วะเนี่ย
อืม
ป้าแกบอกฉันกำลังอยากจะขายตึกใช่ไหมคนแถวนี้ก็อยากจะขายตึกแล้วเองมาหั่นศพกันที่นี่ใครจะกล้ามาซื้อตึกแถวนี้ลองฟังเสียงป้าสมใจหน่อยแกไม่ได้ยินเสียงนะฮะว่าตอนเปิดเลื่อยแล้วหั่นเนี่ยมันไม่มีใครได้ยินเลย
เขาตะเวน วิ่งหลายรอบรถคันแดงๆอ่ะ เขามาจอดอยู่ตรงนี้แหละพอพอเขาได้เช่าใช่ไหมเขาก็ไปจดเอาเบอร์โทรโทรแล้วก็เจ้าเจ้า วันที่เท่าไหร่เนาะเจ้าของบ้านเข้ามาเปิดเปิดให้ดูใช่ไหมแล้วมันก็มีแขกอ่ะจอดรถอยู่ตรงเนี้ยคันสีแดงแล้วลงมาสามคนลงมาสามคนหรือสี่คนนี่แหละไปหาเจ้าของบ้านเขาแล้วก็เข้าไปดูเข้าไปดูแล้วเขาก็ซื้อเอาเลยนะเช่าเลยนะ อืม
แสดงว่ากล้องกล้องวงจรปิดภายในภายในตั้งแต่วันที่สิบสามที่เขามาเริ่มเช่าอ่ะ
เช่าเลยตั้งแต่วันนั้นเลย เขาเช่าตั้งแต่วันนั้นเลย
เขาบอก เออประมาณวันที่สิบสามที่เขาเข้ามาน่ะจะเห็นหมดทุกจุดเลยไงเพราะว่ามันยังไม่ครบเดือนไงกล้องวงจรปิดอ่ะมันจะเก็บภาพเราจะกอไปดูตรงไหนนะ
เจ้าของบ้านมาแล้วเขาก็วางเงินวางอะไร มันได้แค่ประมาณอาทิตย์เดียวมั้ง
ไม่รู้ว่าบ้านบ้าน
แล้วเราก็ไม่รู้เขาไม่คุกคีกับใครเขาเข้าแล้วก็ปิดออก
ชมครับเพราะฉะนั้นตึกเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าพวกแรงงานเข้าเข้าออกหรืออินเดียเข้าออกเขาก็เลยไม่ได้สังเกตว่ามันจะมีคดีฆาตกรรมใหญ่ขนาดนี้ไม่มีมุมน่าสนใจเนี่ยนะครับถามว่าอินเดียทำไมทำไมซันดาราเวลมันโหดเหลือเกินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่รู้แรงจูงใจใช่ไหมว่าทำไมต้องฆ่าคนที่แก่ที่สุดในบรรดาแรงงานที่มาด้วยปรากฏว่าวันนี้เราได้วงจรปิดอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นตัวใหม่ก่อนที่จะลงมือสังหารเพราะเขาฆ่าน่าจะเป็นรอยต่อสิบเก้าเราไปได้ภาพใหม่มาคือวันที่สิบสี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าดูจริงๆแล้วเขาก็เหมือนกับคนอินเดียทั่วๆไปอ่ะที่เข้าออกแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่ใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้เขาก็มากับลูกน้องคนสนิทของเขาเดินมาจากที่พักเนี่ยเพื่อที่จะมาซื้อของที่ร้านขายของชำเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการเอ่อเดินมาเนี่ยค่ะมาที่บริเวณหน้าร้าน แล้วก็จะมีอีกมุมนึงค่ะ ที่รับกันก็จะเห็นหน้าทางด้านของผู้ก่อเหตุกับทางด้านลูกน้องเนี่ยชัดหน่อย
แต่ โทษทีมันมีมุมน่าสนใจอย่างนี้ถ้าวิเคราะห์จากภาพผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยที่ไปทำข่าวนี้บอกว่าคุณสังเกตดีๆนะ เอาภาพเดิมเมื่อกี้ใหม่อีกรอบหนึ่งดีครับมันเหมือนกับมาเป็นคนระวังตัวเพราะทั้งลูกน้องจะหันซ้ายหันขวาตลอด
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันจะไปสอดรับกับเรื่องของการค้าแรงงานด้วยหรือไม่นะฮะที่เขาเป็นนายหน้าเอาเมียนมาเข้ามาในประเทศเห็นไหมฮะลูกน้องเนี่ยจะมองระแวดระวังโดยเฉพาะซันดาราเวลก็เหมือนกับจะเป็นคนระวังตัว นี่ฮะอันนี้เป็นภาพตอนที่
มาซื้อของที่ร้านค่ะ
มาซื้อของขณะเดียวกันตำรวจเขาก็ไปเจอข้อมูลนะครับว่าซันดาราเวลเองเนี่ยคุณผู้ชมครับมีการจัดตั้งบริษัทด้วยเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งบริษัทชื่อว่าซิก้าโกรเซอรี่จำกัดแต่ก็มีการจัดตั้งอย่างถูกต้อง
ใช่ค่ะ
มีการจัดหาเรื่องของแรงงานเนี่ยนะครับผู้ชมฮะแต่ว่าเบื้องต้นจะผิดกฎหมายหรือไม่หลังจากนั้นอันนี้เดี๋ยวรอตำรวจพิสูจน์เพราะเจ้าตัวหนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมครับวันนี้ดูภาพตอนที่ตำรวจเขาเอาล่ามมาหน่อยเพราะวันนี้ ทางตำรวจเขาต้องเอาล่ามเพื่อจะสอบพวกเมียนมาที่ไม่ได้โดนหั่นศพเนี่ยนะฮะดูบรรยากาศที่โรงพักหน่อยนะครับวันนี้คุณกนกไปติดตามเรื่องนี้ตำรวจเรียกสอบสี่แรงงานครับคุณผู้ชมครับโดยเบื้องต้นก็ต้องเอาล่ามเนี่ยมาคอยแปลภาษาเห็นบอกว่าทางด้านล่ามก็เลยอธิบายถึงการเดินทางมาแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละโดนเรียกขึ้นไปข้างบนโดยเลือกคนที่แก่ที่สุด
ใช่
<coughs> ถามว่าปมคืออะไรน่าจะอยู่ตรงนี้แหละฮะล่ามไปคุยกับคนรอดตายบอกว่าในจ้างน่าจะไม่พอใจคนตาย เพราะว่าคนตายไปขู่ใช่ไหม
อืม
ไปขู่ทำนองว่ายังไงนะเม
คือเขาบอกว่าวันที่ สิบเก้า เนี่ยที่ขึ้นไปชั้น สาม ที่บอกว่าเพื่อนอีก ห้า คนเนี่ยเหมือนถูกขังอยู่ที่ห้องครัวชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วผู้ตายคืออาเซไคเนี่ยก็ขึ้นไปคุยกับนายหน้าประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ตอนลงมาเนี่ยเพื่อนเล่าว่าสภาพอาเซไคผู้ตายเนี่ยเหงื่อไหลออกเต็มตัวสีหน้าไม่พอใจ แล้วเขาเล่าให้เพื่อนฟังบอกว่าในจ้างคนนี้ไม่พอใจผู้ตาย แล้วก็ขู่ผู้ตายบอกว่าเนี่ยฉันรู้จักตำรวจตมหลายคนนะ ถ้าไม่ทำอะไรตามคำสั่งหรือทำให้ไม่พอใจจะแจ้งตำรวจค่ะ
เดี๋ยวต้องแก้นิดนึงคือคนที่เดินลงมาไม่ใช่คนตายแล้วเป็นนายจ้าง
อืม
เพราะนายจ้างเนี่ยพอขึ้นไปครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บเดินลงมาเหงื่อแตก
อืม
แต่ลูกน้องที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็เลยบอกเขาไม่รู้ว่าคนตายอยู่ข้างบนเนี่ยโดนหั่นเขาไม่รู้แล้วคุณผู้ชมฮะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาพวกเองเนี่ยแจ้งตมให้หมด
อืม ค่ะ ค่ะ
อ้าวถ้าแจ้งตมก็แสดงว่าเข้ามาผิดกฎหมายเหรอ
อืม
ถูกปะเพราะปกติแล้วถ้าคุณตั้งบริษัทคุณก็ไม่ต้องไปขู่แรงงานเขาก็ต้องมาอย่างถูกต้อง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเขาเล่าให้ฟังงี้หลังจากนั้นถามว่าพวกแรงงานเมียนมาไปยังไงเขาบอกว่าโดนเอาไปทิ้ง
ใช่
เนื่องจากว่าพวกที่รอดตายอีกห้าคนนะฮะนั่งรถของบริษัทเพื่อที่เขาบอกเดี๋ยวจะให้ไปหางานสุดท้ายก็เอาพวกเขาไปทิ้งครับคุณผู้ชมครับแล้วพอพวกเขาไม่มีงานเขาก็ย้อนกลับมาตึกเนี้ยปรากฏว่าเอ้าตึกโดนล็อกก็แสดงว่าวันที่ย้อนกลับมาคือวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นายจ้างเนี่ยมันไปเรียบร้อยแล้วเพราะมันบินไปอินเดียตั้งแต่วันที่ยี่สิบตอนสองทุ่ม
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกน้องโดนทิ้งก็เลยจะกลับมาหาซันดาราเวลปรากฏว่าไม่เจอแล้วฮะก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายมารู้ตอนหลังว่าเอ้า
เพื่อน
ตัวของคนตายที่ไม่ได้ไปกับพวกเราโดนฆ่าอยู่ในตู้แช่ชั้นบน
มาเนี่ย ไอ้พวกพม่าหกคนเนี่ยไอ้ข้างหลังก็มีห้องครัวใช่ไหม ต้องเข้าไปไอ้เข้าไปข้างในแล้วก็ปิดประตูเลย
ล็อกกุญแจไหม
ล็อกเออล็อกกุญแจด้วย
ขังเลย
ขังเลยอันเนี้ยข้างนอกครับไม่ให้ออก แล้วเอเนี่ยซีกาเนี่ย เขาขึ้นไปชั้นเอชั้นสาม ไม่มีใครเห็นเลยขึ้นไปชั้นสาม แล้วแต่กูมาเขาลงมาว่า เอ๊ะหกคนเนี่ยทั้งหมดหกคนใครอายุมากกว่า ไอ้ผู้ตายอ่ะ ไอ้ยาวอ่ะเขาอายุมากกว่าใช่ป่ะอ่าลูกพี่มีอะไรสอบถามอ่าต้องขึ้นไปชั้นสาม
ก็แยกขึ้นไปคนเดียว
ครับจะเป็นคนเดียว
อ่าแล้วไงต่อครับ
อ่าแล้วเลยอันนี้ ไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงก็เขาไว้ไว้
ผู้ชมครับอันนี้น่าสนใจเปิดภาพตอนที่ซันดาราเวลไปเลือกตู้เย็นขึ้นมาประกอบหน่อย เพราะว่าวันนี้เราไปเจอกับนฤมล คือแรงงานเนี่ยที่ถูกขนเข้ามาเนี่ยน่าจะล็อตนี้น่าจะเป็นแรงงานที่ไม่ถูกต้องหรือไม่
ค่ะ
และประกอบกับที่ต้องฆ่าเนี่ยก็เพราะว่าอาจจะไม่พอใจเป็นเพราะว่าตัวของคนตายเหมือนกับน่าจะโวยเรื่องค่าแรงหรือเปล่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะวันนี้คุณนฤมลบอกกับเราบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้ชอบซันดาราเวลนะเพราะซันดาราเวลเป็นคนตัดค่าหัวคิวเนี่ยพวกเมียนมาเนี่ยโหดมาก คือเหมือนกับว่าใครได้งานทำคืออย่างนี้วิธีการคือเอาคนมาขังไว้ก่อนชั้นหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยซันดาราเวลมันก็จะเป็นตัวแทนออกไปหางานให้ว่าอ้าวใครต้องการพวกแรงงานต่างด้าวเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมอ้าวมีแล้วนะอ้าวพวกเองออกไปทำงานแต่ขอหักคนละ สามพันห้าร้อย เป็นไปได้ไหมว่าคนตายเขาไม่พอใจเพราะเขารู้สึกว่าก่อนมาเขาก็เสียเยอะแล้ว
ค่ะ
นี่หรือเปล่าเลยทำให้คนตายอาจจะเถียงกับซันดาราเวลซันดาราเวลก็เลยถามอ้าวใครแก่สุดเองขึ้นมาหน่อยดิ สุดท้ายหั่นเลยลองฟังเสียงคุณนฤมลหน่อยฮะ
คันแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ไม่เป็นนายหน้าที่มาสมัครงานที่โรงงานเราเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเป็นสไตล์อินเดียเป็นพม่าอินเดียซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ค่อยชอบแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นการทำงานคนคนงานที่เข้ามาสมัครอ่ะมันเป็นสไตล์ที่แบบว่า เอาเปรียบเพื่อนเราก็เลยไม่ค่อยชอบแบบนี้แล้วก็อีกอย่างคือเขาชอบกินนายหน้าเราเพิ่งรู้ว่ามีการกินนายหน้ากันเกิดขึ้นอ่าแล้ว เห็นเคยถามกับเด็กแล้วบอกว่าสามพันห้า อ่าหลังจากนั้นเรา
ชมครับและที่บอกว่า
ค่ะ
สามพันห้าร้อย คือถ้าได้งานเองต้องจ่ายเพิ่มอีกประกอบกับก่อนทุกคนเลยเนี่ยจะมาหาซันดาราเวลคุณผู้ชมครับทุกคนต้องเสียแล้วหัวละ เจ็ดพัน
ใช่
นั่นก็หมายความว่าพวกต่างด้าวเขาก็ไม่อยากเสียเพิ่มเพราะเขาเสียละ เจ็ดพัน แล้วมาโดนเวลาไปได้งานต้องหักอีก สามพันห้าร้อย เอาล่ะสุดท้ายตอนนี้ผบตรบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องได้ตัวเข้าใจว่าต้องประสานข้ามแดนแล้วถูกไหมเพราะว่าตอนนี้ผู้ต้องหาหนีไปอินเดียแล้วเอาสั้นๆก็แล้วกันคุณผู้ชมเห็นภาพจากตอนที่ไปซื้อตู้เย็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ตอนที่เราไปสำรวจที่ห้างสรรพสินค้าที่ซันดาราเวลเขาไปเลือกตู้เย็นเนี่ยคุณผู้ชมครับคือก็เข้าใจว่าเออมันก็มีลักษณะของตู้แช่เนี่ยแหละ
ค่ะ
ที่ตรงกันเนี่ยนะฮะที่ห้างสรรพสินค้าที่ซันดาราเวลเนี่ยเขามาซื้อเห็นบอกว่าสองคนเนี่ยเลือกเนี่ยนะฮะในราคาก็คือประมาณสัก หมื่นสามพันนี่ฮะโดยเบื้องต้นเองเนี่ยตอนนั้นไม่มีใครสงสัยหรอกครับเพราะว่าเหมือนกับน่าจะมีการถามว่าแช่แข็งเนี่ยได้นานแค่ไหนแล้วก็คงจะมีการถามอีกว่ากบกลิ่นได้ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากคนขายเพราะเขาไม่เลือกเอาตู้เย็นแบบปกติเหมือนในบ้านเพราะมันเก็บไม่หมด